นี่มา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 นี่เลยมานี่เลยมานี่เลย
ไปบอกแม่แล้วมันยังไงถึงบอก แมงเม่า
สว่างจ้าสเหลือเกิน
ไม่ใช่หนู
โอ้
พอด
พอดพอดขโมยไปฉายตรงนี้ได้ไง
แล้วก็บอกว่าเป็นไฟฉายพี่พอด
พี่พอดอยู่ไหนเนี่ย สว่างจ้าซะเหลือเกิน
ไปดูกันคำนี้นะหลังรถกระลงเองนะ จริงอ่ะ
ไปกันใครเนี่ย น้ำมันใคร ไปกันพี่พอดแน่เลยพี่พอดหนีหนีไปหนีไปหนีไปไปเลย ไม่เป็นไป ออกมา ไปเลยออกมา ออกมาออกมาออกมา ออกมา นี่กระนี่คือเฮ้ย ผม เฮ้ย อินตาเล่นเบนรถ ตุ้ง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 
ไปหนึ่ง
นี่ไป
ยา
เอ้ย มาสว่างจ้าซะเหลือเกิน
ตัวเดียวเองกว่าอะไร
ไป มา มาละมาตามเกซี่
แฟนที่มันจะแบบ ขยะแขยงไว้
คุณต้องมามาเกผม พอด พอด
อะไรพี่
มาเกผมเดี๋ยวนี้ ถ้าคุณวิ่งตามผมมา อยากโดนเก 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 พี่พอด คุณผมอยากโดนเก มาวิ่งมามาวิ่งมาไล่เกหน่อย
เฮ้ยไอ้ไปปูนน้องเนี่ยโดนเกี้ย
อยากโดนเก มาเลยวิ่งมาเลย ถ้าผมวิ่งเร็วสุดอ่ะ คุณต้องวิ่งมานะ
ไม่เชื่อ เย้กดวิ่งคนเร็วอ่ะใช้ได้ที่สามคน
ความดันขึ้น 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 มาอาจูเพน มาได้ไง เฮ้ยคุณ มาวิ่งไล่เกหน่อยได้ไหม อยากโดนเก สามคนนี้เลย
เกียวพี่เกียวพี่เกียว
อยากโดนเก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  อยากโดนเกอยากโดนเกอยากโดนเก พี่กันพี่กัน ไปลุยล่าท้าผี ลบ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 